สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เป็นทางการเนาะค่ะ มื้อนี้กับคุณยายก็มาขอแนะนำตัวนะคะ จากช่องแมวอ้วนพาม่วนนะคะพาม่วน ซึ่งคุณยายก็เป็นแม่ของแมวอ้วนพาม่วนเนาะค่ะ ซึ่งวันนี้คุณยายก็มาขอฝากเนื้อฝากตัวเป็น อาจจะเป็น YouTube น้องใหม่ก็อาจสิคุยยังบ่เก่งปานใดเนาะค่ะเนาะแต่ก็อยากลองทำเบิงอยากจะนำเสนอเรื่องราวต่างๆ ในกิจวัตรประจำวันเนาะค่ะ ว่าวันวันหนึ่งคุณยายทำหยังแหน่ แล้วก็เฮ็ดหยังแหน่ภายในบ้าน คุณยายก็เลี้ยงหลานเลี้ยงพ่อทำกับข้าวดูแลลูกๆ ก็คือ ชีวิตประจำวันของยายเนาะค่ะ วันนี้ก็อาจสิยังบ่มีเรื่องราวที่มีสาระอิหยังมากมายเนาะค่ะ แต่ก็วันต่อไปก็อาจสิมีสาระดีๆ มาเว้าสู่ฟังเนาะค่ะ ว่ามีหยังแหน่อาจสิมาคุยกันเป็นเรื่องเป็นราวหรือว่ามีเรื่องดีๆ อาจสินำมาเสนอ อาจจะเป็นทำกับข้าวทำกิจวัตรประจำวันร่วมกันกับลูกๆหลานๆกับพ่อหรือว่าอาจจะพาไปเบิ่งตาปลูกผักทำสวน หรือว่าเรื่องราวต่างๆที่ประสบพบเจอมาในชีวิตแต่ละครั้ง อาจจะเอามาเล่าสู่ฟัง หรือว่าเอามาคุยกันเป็นเขาเรียกว่าเป็นประสบการณ์ชีวิตที่ผ่านมาเนาะค่ะเอามาเว้าสู่กันฟังเพื่อที่จะให้ความรู้แก่ทุกๆคนที่ยังคิดว่าชีวิตของตัวเองเนี่ย เป็นจั่งใดที่ผ่านมาว่าคุณยายชีวิตคุณยายเป็นจั่งใดที่ผ่านมา ว่ากว่าจะมาถึงทุกวันนี้เป็นจั่งใดมาอาจสิมาเล่าสู่กันฟัง หรือว่าเรื่องอาจสิมีสาระแหน่หรือบ่มีสาระแหน่ก็อาจจะมาเล่าสู่ฟังเนาะค่ะมื้อนี้ก็แค่มาฝากช่อง ก็คือ ลูกสาวทำแต่ยายทำช่องให้แต่คุณยายจะอาจจะเป็นคนทำคลิปต่อไปนะคะ อาจจะนำคลิปเรื่องราวดีๆ มานำเสนอ ให้รับชมแล้วก็ได้เบิ่งในเรื่องราวต่างๆ ต่อไปเนาะค่ะ ก็ขอฝากช่องแมวอ้วนพาม่วน ไว้ให้ติดตามจักคนแหน่เด้อจ้าเด้อ ต่อไปก็สินำเสนอคลิปต่างๆมาลงให้รับชมรับเบิ่งกัน ต่อไปค่ะ ขอให้ ทุกท่าน รับชมหรือกดติดตาม ที่อาจจะนำมาเสนอต่อไปเนาะคะ ขอขอบพระคุณค่ะ